เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้รถพร้อมใช้ได้เลย เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ เกียร์ดีมาก เครื่องดีมากเช่นกัน สี่ เอ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ขออภัยครับ สี่ เอ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี รถพร้อมใช้งานครับ ใช้ได้สองระบบทั้งน้ำมันและแก๊สไม่ต้องกลัวเปลืองครับ เดินทางแบบไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าเชื้อเพลิง เล่มเอกสารบัตรเจ้าของครับ ภาษีหกแปด ขับทางไกลได้นะครับ แอร์เย็นช่วงล่างดีไปครับ ใช้งานคุ้มๆ แผ่นป้ายทะเบียนรอหน่อยครับ แผ่นป้ายมีครับ รอป้ายใหม่มานะครับ แผ่นป้าย สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่สายไหม สี่สิบหก ภาษีเป็นมกราหกแปดเลยครับ ยันปีหน้านั่นเลย เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เกียร์ออโต้เบาะเดิมๆ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานครับ สามหมื่นแปดพัน บาท บอดี้ดี หน้าเดิมหลังเดิม ติดแก๊สต่ออายุเรียบร้อย ต่อปีต่อไปนู่นเลยนะครับ ปี เจ็ดสิบ นู่นเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ